เมน
เดี๋ยวพ่อไปเล่นด้วยแป๊บนึงลูก
โอ้นับถึง10ไปเหรอ
ไม่รู้
มาเดี๋ยวพ่อ
เตะหาพ่อเตะพ่อเร็ว
เดี๋ยวขายคนอื่นนะ ฝีมือเราเนี่ยฝีมือ
ไอ้เตะเตะพ่อลูกเตะพ่อเตะพ่อนะ
เร็วเร็วเร็ว โอ้โหเก่งเลย
เก็บให้หนูหน่อย วางหัวนะ มีลีลาด้วยนะ
โอ้ นี่จับไม่ได้นะจับไม่ได้นะ
เก็บมา
จบเลยจบเลยจบ
เดี๋ยวแม่เก็บให้เก็บแม่เก็บให้นะ ไปไหนละ โอ้ไปหาไม้มาเคลียร์เลย เอาไม้มาเคลียร์ อยู่ตรงกลางเลย ไม้กวาดไปเอาไม้กวาดมาไปเอาไม้กวาดมา เป็นไรคะหนูเป็นไรคะ เป็นอะไร บอกเลย ลูกบอลนะ ลูกบอลไปไหนอะ บอกพ่อให้พ่อเก็บให้เร็ว เร็วพ่อเก็บให้หน่อย
หนูไม่หาไม้มาเก็บ
หวยออกตัวไหน
เก้า
ไหนชี้ดิ
ไม่มีแล้วที่เจ้าไม่มี
ไหนนับ1 ถึง 10ไหม
หนึ่งสองสามสี่
สามสี่ สามบะหมี่เกี๊ยว
แปดเก้าสิบเอ็ด
ขายสี่บะหมี่เกี๊ยว
ขายหัวออกตัวไหน ไหนชี้ดิ
เก้า
ไม่มี
ไม่มี
ข้าวไม่มี
ไหนออกเลขไหนชี้แม่ดูดิ
มั่วเลยมั่ว
เอ๊ะอย่าให้โดนนะ
ชี้อะไรไม่รู้
เนี่ยตัวเลขเอาตัวไหนเนี่ยเนี่ยตัวไหนเนี่ย ออกตัวไหนหวยออกตัวไหนชี้ ดูให้ชี้
ไม่บอกเราไปชี้ไหนก็ไม่รู้
เนี่ยเอาตัวไหนเนี่ยเอาตัวไหน
นี่
8อะ อะไรอีก
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
8 8 ไปบอกปู
ลองถามที่อะไรอีกเดี๋ยวมันก็ชี้ไปอีก
No no
เอาตัวไหนอีกเช่าตัวไหนอีก เอา8เอาตัวไหนอีก8อีก หวยออกอะไร
พ่อจ๋า
หวยออกอะไร
4 5 6 7 8แล้ว
ไอ้กะปิมาให้ 78
กี่โมง
มานี่น้องมีน
นี่ไม่รู้อ่ะลูกมันลูกอย่าจับนะ
เนี่ยมานี่มานี่มาเร็ว มานี่เร็วมาเร็วมาเร็ว มายืนข้างกระต่ายเร็ว มายืนข้างกระต่ายก่อน
หนึ่ง
บายก่อน
หนึ่ง
บายบายก่อน บายบายก่อน หันหน้ามาดิ ส่งจูบด้วย